ว้าว ไหนข้างบนเหรอ
นู่น
นี่ไงดูที่
เหลือบตามามองเลยอะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Begin Begun จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสน ค่าเข้าผู้ใหญ่ 80 บาท เด็ก 40 บาท หนูน้องใจเข้าฟรี
เพราะว่าสูงไม่เกิน 90 เซน
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
พี่ไปกินเขาเรียกว่าปลาอะไรเอาจะปีนเหรอ
ปลาเสี่ยวปลาอะไร
และนี่ก็คือปลาดอลลี่ที่เป็นเพื่อนของปลาลีโมเคยตามหามาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ
แทนปริโมเป็นสีนี้ซะแล้วอ่ะ
อันนี้แมงกะพรุนถ้วย
พ่นน้ำครับแล้วนี่คือโซนแมงกะพรุนไฟนะครับ
อันตราย ลอดช่อง อันนี้อันตรายมากไฟโดนแล้วจะแบบแสบร้อนคอ
และนี่ก็ครับเป็นมุมของแมงกะพรุนไฟที่เขาจะเรืองแสงได้ตลอดเวลา และ เขานะครับจะว่ายวนไปเรื่อยๆในตู้ยักษ์ของเขาเองนะครับ
สวยไหมลูก
สวยครับ
ลูกชอบไหมตอนที่ไปอ่ะ
ตอนไปนี่ตื่นเต้นเลยครับไม่อยากกลับบ้านเลยนะครับ นี่นะครับคือมุมแมงกะพรุนที่สวยที่สุดในโลกจริงๆเขาไม่ได้เรืองแสงนะครับเขามีไฟติดไว้ด้านล่างข้างบน ไปรับชมปลาสวยๆที่พิพิธภัณฑ์กันต่อได้เลยนะ
ปลาอะไรนะ
มันมีปลากระพงแดง
มีปลากระพงแดงแต่มีพวกอยากกินปลาแบบราดพริก
กระพงราดน้ำปลา
อะไรอีกนะ
แล้วเจอกันนะเอาบอกดิบ๊ายบายป้า
บ๊ายบาย
โอเค ไปตู้ต่อไปตู้ต่อไป
เราเจอกันด้วย นี่ไปกินอันนี้ก็สวยปลากระพงค่ะ หางเหลือง ดอลฟิน
ไปกินเหยียบปลาอะไรอยู่ดูดิดูที่พื้นดิ
และในส่วนตรงนี้เขาก็จะมีการเล่นไฟส่องเป็นรูปปลาที่พื้น นะทำให้เด็กๆตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกันมาก น้อง Begin ชอบไหมคะ
ชอบครับ
ชอบมากไหม
ชอบครับ
ปลาทำไมปลาแบบหน้ายู่จังเลย
ไอ้แมงกะพรุนสวยมาก ปลาสลิดทะเลแสง ไม่ใช่ปลาตัวเดียวเลย กินเขาว่าจะเป็นว่า ข้างล่างเป็นรูปอะไรข้างล่างเป็นรูปอะไร
โอ้ยนี่ปลาอะไร
ปลาเริ่มใหญ่แล้วเริ่มใหญ่แล้ว
ฮะ
เพื่อนๆมาดูปลาตัวนี้สิ ปลาตัวเนี้ยหน้าตากลัวและแปลกประหลาดที่สุดในโลก นี่คือปลาปักป๊อก
เหลือกตามมามองเลยอะ กำลังอ้าปาก
เห็นมาน้ำเปล่า
สีหอด หมา
นอนอยู่แน่ๆ
แต่มันยังลืมตาเลยเพราะมัน
คนละตู้กันเรามาดูตรงนี้มั้งดิ
เฮ้ยมัน อันนั้นชื่อ
อะไรอ่ะ ดอลลี่เบดูดอลลี่ดอลลี่ดอลลี่ใช่ไหม อ้าวพ่อหมอน ไอเบนพ่อหมอนชุดดำๆหายไปไหน พ่อหมอน
และนี่ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่ทุกคนจะมักมาถ่ายรูปกันนะคะ และถ่ายรูปออกมาได้สวยมากๆ เดี๋ยวดูรูปตรงนี้เลยนะตัวอย่างเราถ่ายออกมาแล้วสวยมากจริงๆ
แม่รถจี๊ปผมไม่ถนัด
มีตัวอะไรอยู่ปลากระเบนนอนหุยเนียนอยู่กับ หินใต้น้ำเลยอะ เมื่อโซนนี้เดินต่อมาก็จะเป็นโซนเหมือนอยู่ใต้น้ำจริงๆก็เป็นอุโมงค์ซึ่งก็ถ่ายรูปสวยอีกมากๆจริงๆค่ะเป็นมุม signature อีกก็ว่าได้ เห็นสัตว์ชัดมากๆ เห็นปลาว่ายแบบชัดเลย เด็กๆชอบและตื่นเต้นมากค่ะ สังเกตจากที่ไปกินได้ไปยืนเกาะติดกระจกมากๆ อุ๊ย เหมือนมาว่ายอยู่ข้างๆเราเลยค่ะ มาถึงอีกที่หนึ่งค่ะ เป็นจุดไฮไลท์อีกเหมือนกัน เป็นที่ที่แบบไว้นั่งชม อาจจะมีเจ้าหน้าที่ลงมาให้อาหารปลา แต่ในวันที่เราไปอะค่ะ เขาให้อาหารปลาไปแล้วก็เลยไม่ทันเสียดายมาก
โดยวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะมีรอบบ่าย 2 โมงครึ่ง ส่วนวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการจะมี 2 รอบคือ 10 โมงครึ่งและบ่าย 2 โมงครึ่ง
แต่ยังไงเราก็จะไปซ้ำอีกแน่นอนค่ะ มีที่นั่งพักให้ อากาศเย็นสบาย เดินเดินมาเหนื่อยๆก็มานั่งพักตรงนี้ชมปลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันเลิศค่ะ
bye bye ปลานี้ bye bye ไปกินไม่ขึ้น มาแล้ว ว้าว เข้าไปดูสิมีอะไร ฉลามนี่ นี่ฉลาม นี่ก็ฉลาม ฉลามใส่เสื้อลายดอก
เข้ามาดูข้างใน
ไปสิ
ดูข้างบนดีกว่า
โอ้
ไปเห็นข้างบนสิ
พ่อนี่ฉลามวาฬเหรอ พ่อดูนี่พ่อดูประตูนี้
ไหนข้างบนเหรอ
นู่นเขา
นี่ไงดูที่
ไม่ใช่ก่อนไม่ได้เดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่เขาว่า พี่เจ้าหน้าที่เขาว่า
ไหน <laughs> แล้วไปกินเห็นฉลามป่ะใส่เสื้อลายดอก นี่ไงเนี่ยฉลามใส่เสื้อลายดอก ป่ะดูที่มีอะไรทางโน้นอ่ะ มีนี่ด้วยนี่นี่นี่
และนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการจัดแสดงนะครับ จะเป็นการจำลองปลาแต่ละประเทศ ให้เราได้ดูจะมีตู้โชว์ต่างๆ และนี่ก็กฎระเบียบของการเข้าชมในโซนนี้นะครับ ก็ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามนำอาหารเข้าไป ห้ามเคาะตู้โชว์ แล้วก็ถ่ายรูปห้ามใช้แฟลชนะครับ เข้าไปดูกันเลยครับ
อะไรเหรอ เอ้ามันมีลิงมาอยู่ตรงนี้ล่ะ
การกลับบ้านลูกกินกัน
เหมือนไปกินไปกันเลย สลับขาเหรอ นี่มีปูนี่ดูนี่ปูเสฉวน นี่มาแล้ว เรียกว่าปลาอะไร เสือพ่นน้ำ
ปลาเสือบนน้ำอ่ะ
ใช่เวลามันจะกินแมลงมันก็จะพ่นน้ำปุ๊บ แมลงก็จะร่วงลงมาแล้วมันก็จะกิน
เข้ามาไหนอ่ะ
นี่ไงเนี่ยแต่มันไม่พ่นตอนนี้หรอก
แมลงอยู่ไหน แมลงอยู่ไหน
อุ้ย ตัวอะไรนะ ไหน เนี่ยปลาของจริงเยอะแยะไม่ทัก ทักเต่า
มีปลาอะไรบ้างมีปลากระบอกปลาข้างกะเพรา ปลาข้างกะเพราคือ
ไปกินหาปลาปักกระเป้าให้หน่อยว่าตู้เนี้ยปลาปักเป้าอยู่ไหน ใบให้ว่าตัวจิ๋วเดียวเอง ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เออ
ไปเขา
ไปปลาปักเป้าอยู่ไหน
นี่ไงเราปักเป้าจิ๋ว
โอ้เก่งมาก
เนี่ยมันเอ้ย
เก่งมาก
ปลาเป้า
และในโซนนี้ก็เหมือนยกใต้ท้องทะเลอันดามันมาไว้ตรงนี้เลยค่ะ ทั้งปะการังปลาแล้วก็เป็นแบบสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นอะไรของใต้ท้องทะเลอันดามันจริงๆจะมาอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกที่เขาก็ยกใต้ท้องทะเลตรงนั้นอะเอามาไว้โชว์ตรงนี้เลยอะ ไม่ว่าจะเป็นแมงกะพรุนหรือเป็นปลา มันก็จะมีความแตกต่าง ของสีของประเภทของอะไรอย่างนี้ของเขาไป ส่วนนี้เขาก็จะเป็นทะเลแดง ก็ดูได้เลยในตรงนั้นเขาก็จะมีบอกหลายอย่างมาก คือไปแล้วได้ความรู้มากๆค่ะ ทุกคนอยากให้พาลูกๆ เด็กๆน้อยๆไปเดินดูได้เลยนะ ทะเลโอกินาวา อย่างเงี้ย ถ้าส่วนตัวเราก็คงไม่ได้ไปดูเอง ถ้าเราไม่ได้มาแบบมาเห็นนะตรงนี้อะเนาะ แค่เรามาแค่ตรงนี้ค่ะ ก็เหมือนว่าเราได้ไปแบบไปดำดูเองเลย อันนี้ทะเลแคริบเบียน เหมือนเราได้ไปดำดูเองเลยไหมแต่จริงๆแล้วก็แค่เดินชมแล้วก็คือ ผ่านมาเป็นแบบกี่ทวีปอะทะเลกี่ <laughs> เด็กๆ happy ทุกคน เย้
อ่ะ
แล้วนี่ก็คือตู้ปลาแท่งยักษ์ที่จะเอาปลาหลายๆสายพันธุ์มารวมกันในแท่งยักษ์
มันสวยงามและน่าตื่นเต้นมาก ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้คือเป็น signature ของที่นี่อีก ที่นี่มี signature หลายที่มากๆ
นี่คืออันดับหนึ่งของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเลยนะครับ
มันสวยงามมากเด็กๆตื่นเต้นวิ่งรอบแบบแท่งตู้ปลานี้กันใหญ่เลยอะ เอาจริงแม่ก็ตื่นเต้นนะ แล้วรูปออกมาสวยด้วย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้เข้าอุโมงค์ปลายังมีปลากระเบนปลาฉลามอีกด้วย แถมยังถ่ายรูปกับปลากระเบนตัวใหญ่ด้วย ฉลามตัวใหญ่และแมงกะพรุนอีกหลายสายพันธุ์ ที่นี่คืออุโมงค์ปลาของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ดูแม่สิสวยมาก โอ้ ตรงนี้ปลาล่องโสงเลย มีปลาฉลามมาเราไปบ้านเราด้วย โอ้ พอจบอุโมงค์ปลาก็ถึงทางออกพอดีเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง ใครไม่กิน Begin and Begun ครับ